สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ ตัวอย่างข้อ 3 ในเรื่องของ SLR นะคะ ตัวอย่างข้อ 3 ใน SLR เนาะ Simple Linear Regression Model นะคะ โดยที่มี y กับ x นะ y เป็นข้อมูลของ import นะคะ มูลค่าการนำเข้า x ในที่นี้นะคะเป็น consumption นะคะ consumption ก็คือการบริโภคในประเทศนะคะ domestic consumption นะคะ เพราะฉะนั้นเรากำลังจะทดสอบนะคะ ทดสอบนะคะสมมติฐานระดับตัวแบบ สมมติฐานนะคะ เกี่ยวกับตัวแบบนะคะ ตัวแบบที่พูดถึงก็คือ SLR เนาะนะคะ เพราะฉะนั้นการทดสอบสมมติฐานนี้นะคะ เราก็จะสามารถทำได้โดยการตั้ง null hypothesis นะคะก็คือ null hypothesis ของเราก็คือเป็นยังไงคะนะ all regression coefficient นะคะ ที่อยู่ในตัวแบบ SLR นะคะ มีค่าเป็น 0 นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่า regression coefficient ที่อยู่ในตัวแบบ SLR เนี่ยมีกี่ตัวนะคะ เราต้องเข้าใจว่า SLR หน้าตาตัวแบบของมันคือ y เท่ากับ beta 0บวกด้วย beta 1 x 1นะคะ แล้วบวกด้วย epsilon ถูกไหมลูกนะคะ ดังนั้นเนี่ย regression coefficient ในที่นี้นะคะเขาหมายถึง slope นะคะ regression coefficient ก็คือหมายถึงตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ไม่รวมกับไอตัว constant นะคะนั่นหมายความว่าในกรณีนี้เราสามารถเขียน s0 ได้อีกแบบหนึ่งก็คือให้ beta 1เท่ากับ0นะคะ beta 1เท่ากับ0แสดงว่าเทอมนี้ก็จะหายไปนะคะ เทอมนี้หายไปเนาะมันก็จะมีเฉพาะไอตัว beta 0นะคะบวกด้วย epsilon นะคะ ซึ่งโมเดลแบบนี้เวลาที่เราหายไปแล้วเนี่ย เราจะเรียกว่าในแบบนี้ว่าไอตัว reduced model นะคะเนาะแล้วเรา test hypothesis against อะไรคะ against ก็คือ at least 1นะ1 regression coefficient นะคะในตัวแบบ SLR มีค่า ไม่ เท่ากับ 0 นะคะ หรือเราจะเขียนได้ใหม่ว่าบีตา1ไม่เท่ากับ 0 นั่นเอง เพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้เราจะเรียกมันว่า full model นะคะ full model เนาะเพราะ SLR เนี่ยใหญ่สุดมันก็ได้แค่นี้ลูก มันมี x แค่ตัวเดียวนะคะ อาจารย์สอนหนูแบบนี้เนาะ เพราะว่าเวลาที่เราไปสู่ไอตัว multiple linear regression นะคะ มันก็จะสามารถ extension ไปได้เลย คือทำความเข้าใจได้เลยนะคะ เพราะว่าใน multiple linear regression เนี่ยหนูจะมี x หลายตัวนะคะ เพราะฉะนั้นนั่นความหมายก็อย่างยกตัวอย่างเช่น ถ้าหนูมี x 2 ตัว หนูก็จะเป็น beta 1 x 1 beta 2 x 2ใช่ไหมคะ อันนี้คือ full model เนาะนะคะ reduced model เนี่ย หนูก็จะสามารถทำได้ก็คือ beta 1 x 1เป็น reduced model ตัวที่ 1 หรือหนูอาจจะมองอีกตัวหนึ่งก็คือ beta 2 x 2เป็น reduced model ตัวที่ 2 ก็ได้นะคะ เพราะว่าตัว full model เต็มๆเนี่ยมันจะเป็น 2 อันบวกกันนะคะ ก็คือ beta 1 x 1บวกด้วย beta 2 x 2แบบนี้เป็นต้นนะคะนะดังนั้นเวลาเรา extend ไปถึงตรงนู้นเนี่ย เราก็จะสามารถเขียน null hypothesis follow ได้ นั่นหมายความว่าในกรณีที่อาจารย์เพิ่งยกตัวอย่างเนี่ย null hypothesis มันก็จะกลายเป็นว่า beta 1นะคะมีค่าเท่ากับ 0 แล้วก็ beta 2มีค่าเท่ากับ 0 ด้วย เห็นไหมนะคะแบบนั้นเนาะแล้วพอเป็น alternative ปุ๊บเนี่ยก็ at least นะคะตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมันมีค่าไม่เท่ากับ0เนาะเราก็จะ มาใช้มา prefer ที่จะใช้ไอตัว alternative ละ นะคะนั่นหมายความว่ามี x ตัวใดตัวหนึ่งในโมเดลนะคะซึ่งไม่รู้ x ไหนอ่ะเป็น x 1 x 2เนี่ยนะคะมี power พอที่จะอธิบายความแปรผันใน y ได้ เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยแบบนั้นเนาะนะคะอ่ะอาจารย์ก็เลยจะใช้สอนโดยวิธีนี้เลยนะคะเวลาที่เราไปต่อในเรื่องของ สิ่งที่มันยากขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้เราเข้าใจค่อยๆเข้าใจมันไปนะคะอ่ะทีนี้ในตัวอย่างนี้ค่ะมันก็จะมี n นะคะ n เนี่ยนะคะในตัวอย่างนี้นะคะก็จะมี n เท่ากับ 11 เนาะเพราะว่าเก็บเป็นรายปีตั้งแต่ 1949 จนถึง 1959 นะคะข้อมูลชุดนี้นะเป็นข้อมูลเก่าๆนะคะอ่ะแต่ว่าเป็นข้อมูลที่ใช้อธิบาย simple linear regression ได้ดีมากเลยค่ะนะแล้วเดี๋ยวอาจารย์ค่อยๆไปแล้วเดี๋ยวหนูก็จะเข้าใจไปว่าเอ๊ะทำไมมันถึงอธิบายได้ดีมากนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพอไปทำแบบเป็น multiple linear regression แล้วเนี่ยมันจะทำให้หนูเข้าใจว่าอ๋อ ลักษณะของการทำงานของ simple ร่วมกับ multiple เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะอ่ะ ถัดมาค่ะ F statistics นะคะจะใช้เทสสมมติฐานนี้นะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้นะคะเราก็จะทดสอบด้วยใช่ไหมคะทดสอบด้วย สถิติ F นะคะสถิติตัวสถิติ F เนาะซึ่ง F เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ MSR นะคะหาร MSE แบบนี้เนาะอ่ะแล้วก็เราก็จะไล่ไปตามของตาราง ANOVA นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือซอสของไอตัวความแปรผันของ y ที่มาจาก regression model นะคะอันนี้ก็คือตัวที่เป็นส่วนเหลือนะคะก็คือตัวที่โมเดลไม่สามารถอธิบายได้นะคะ total ก็คือไอตัวค่าความแปรผันใน y นะคะค่าความแปรผันหรือความแปรปรวนนะคะใน y นั่นเองเนาะนะคะซึ่งมันเป็นลักษณะของ y ลบ y bar นึกออกไหมลูก y ยก y bar ยกกำลังสองแบบนี้นะคะเนาะหนูใส่ตัว summation ไปแล้วหารด้วย n ลบ1นะอันนี้ก็คือค่า variance ของเรานั่นเองใช่ปะนะคะก็คือค่า variance ของเรานั่นเองนะคะ variance ของ y เห็นไหมนี่คือวิธีคิด variance ของ y ถ้าหนูและซึ่งถ้าหนูถอด square root ออกนะคะมันก็จะกลายเป็นค่า standard deviation ของ y เนาะหรือค่าเฉลี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะคะค่าเฉลี่ยของความแตกต่างระหว่างค่าใดๆกับค่ากลางของข้อมูลนะคะโดยเฉลี่ยแล้วข้อมูลชุดนั้นเนี่ยมีค่าความเบี่ยงเบนใช่ไหมความเบี่ยงเบนจากค่ากลางไปเท่าไหร่โดยเฉลี่ยนะคะนั่นคือความหมายของไอตัวค่า standard deviation นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นพอเราได้ SS ได้ไอตัว sum of square นะคะ sum of square SS นะก็คือ sum of square นะคะที่มาจาก model regression แล้วนะคะได้ sum of square ที่มาจาก error แล้วเนาะนะคะเราก็จะมาหาค่า degree of freedom นะคะของแต่ละ source ของ variability นะคะซึ่งมันก็จะไม่เหมือนกันนะหนูต้องดูนะคะว่ามันคืออะไรบ้างนะคะเสร็จแล้วเนี่ยพอเราหาค่า sum ได้ sum มาหา degree of freedom ก็จะกลายเป็นค่าเฉลี่ยนะคะแต่ค่าเฉลี่ยตัวนี้ไม่ใช่ค่าเฉลี่ยธรรมดานะเป็นค่าเฉลี่ยของที่เป็นข้อมูลที่เรา square อยู่นะคะเนาะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมันเรียกมันว่า mean square นะคะนะอย่างจำภาพได้นะว่า mean square หน้าตายังไงนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าค่า f ของเราอะค่ะใน f ratio ของเรามีค่าเท่ากับ 153 นะคะนี้ถัดมาค่ะเราก็จะเอาค่า f ตัวนี้นะคะ 153.2 degree of freedom เท่ากับ 1 แล้วก็ 9 นะคะก็จะเห็นว่าค่า p value น้อยมากเลยนะคะซึ่งเป็นยังไงคะซึ่งน้อยกว่าใช่ไหมนะคะอันนี้คือค่า p value นะคะของ f ที่ 153 นะคะเพราะฉะนั้น p value ที่เราจะเอามาเทียบตัดสินใจเนี่ยนะคะจะอยู่ที่ 5% นะคะหรืออยู่ที่ 0.05 ใช่ไหมเพราะฉะนั้น p ที่เราคำนวณได้จากค่า f calculate จากตัวอย่างนะคะเนาะจะเท่ากับเท่าไหร่คะ ก็คือน้อยกว่านะน้อยกว่าจุด000001ที่เราเห็นเนี่ยเห็นไหมคะเนาะนะคะเพราะฉะนั้นค่าเนี้ยค่ะก็จะน้อยกว่าอัลฟาเพราะฉะนั้นเราก็จะ reject null hypothesis นั่นเอง นะคะอันนั้นก็คือความหมายที่เราควรจะเข้าใจ นะคะว่าในการตัดสินใจโดยการเปรียบเทียบค่า probability นะคะก็จะเป็นแบบนี้เนาะค่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะสรุปได้ไงคะ เนาะเรา เวลาเราทำ test statistic นะลูกเริ่มต้นจาก null hypothesis เสมอ พอเริ่มต้นจาก hypothesis ปุ๊บก็ไปคำนวณไอตัวสถิติที่ต้องการใช้ เสร็จแล้วไปตั้ง criteria ที่เราจะต้องตั้งเป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจ นะคะเสร็จแล้วก็ทำการตัดสินใจเห็นไหมทำการตัดสินใจว่าหนูว่า reject หรือไม่ reject null hypothesis นะคะเพราะฉะนั้นการตัดสินใจของหนูพอหนูตัดสินใจแล้วเนี่ยหนูก็กลับไปดูไอ้ตัว null hypothesis ที่หนูตั้งมันเป็นแบบนี้นะ loop ของการวิเคราะห์สถิติเป็นแค่นี้เลยค่ะลูกมีแค่นี้ เริ่มจาก null hypothesis คืออะไร alternative คืออะไร จะ test null hypothesis เนี้ยใช้สถิติตัวไหนนะคะ T F Chi Chi square ใช่ไหมคะ ค่ะ Z หรืออื่นๆอีกมากมายตัวสถิติไม่ได้มีแค่4ตัวนี้นะคะเนาะ แล้วเราก็จะเรียนเพิ่มเรื่อยๆแหละนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นพอเราได้สถิติที่จะใช้แล้วเนี่ยคำนวณปุ๊บก็ไปดู criteria ที่ตั้งอัลฟาตั้งเป็นเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะ 5 นะคะเราก็ไป make decision ซะนะคะพอ make decision ปุ๊บ ถ้า p value ที่ได้น้อยกว่า 5%เราก็จะ reject null hypothesis นั่นหมายความว่าไงคะ นั่นหมายความว่าค่าบีตา1เนี่ยไม่เท่ากับ0จ้า เพราะเรา reject ตัวนี้ใช่ไหมคะ นั่นหมายความว่าเราอ๋ออันนี้คือต้องเป็น h1 นะ ก็คือเรา prefer ตัวนี้นะคะ ก็หมายความว่า full model เนี่ยนะคะ มีความเหมาะสม เหมาะสมกับอะไรลูก เหมาะสมในการ นะคะ full model เนี่ยมีความเหมาะสม to fit data นั่นเอง นะนั่นในกรณี SLR ก็หมายความว่า x ตัวเนี้ยนะคะอาจจะมี potential ที่เราสามารถจะไปใช้ในการทำนายได้ นะคะแค่มี potential ในการจะไปใช้ในการทำนายนะคะเมื่อเทียบกับการใช้ค่าเฉลี่ยของ y เฉยๆนะคะประมาณนี้นะคะแต่เราก็ต้องไป test ตัว individual effect อีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งถ้าเป็นในไอตัว SLR แล้วเนี่ยมัน F test กับ T test มันไปในทิศทางเดียวกันอยู่แล้วนะคะ อ่ะ ค่ะ นั่นก็คือ 3 ตัวอย่าง นะคะที่อาจารย์ยกตัวอย่างให้หนูดู นะคะ